พี่น้องที่รัก เมื่อพูดถึงนักบุญเปโตร บางคนอาจจะไม่ใส่ใจชื่อนี้เท่าใดนัก แต่ชื่อนี้มีความหมายไม่ธรรมดา เราไม่มีหลักฐานแน่ชัดว่าก่อนคริสตกาลหรือว่าก่อนที่พระเยซูเจ้าจะทรงบังเกิดเนี่ยมีคนชื่อเปโตรหรือไม่ อันที่จริงเปโตรเป็นชื่อเล่นเป็นนิกเนม ชื่อจริงของท่านคือซีโมน แม้นว่าเปโตรเป็นชื่อเล่น แต่เมื่อพระเยซูเจ้าให้ชื่อนี้แก่ซีโมน พระองค์ไม่ได้กำลังเล่นตลกกับท่าน ในภาษากรีกชื่อเปโตร แปลว่าศิลา ส่วนในภาษาอารามิอิกซึ่งเป็นภาษาที่ใช้พูดกันในสมัยของพระเยซูเจ้า คำว่าศิลาคือเคฟา เพราะฉะนั้นจึงไม่ใช่เรื่องแปลก ที่นักบุญเปาโลเรียกนักบุญเปโตรว่าเคฟาส ก็มาจากเคฟานั่นเอง ปกติแล้ว แม้แต่ในประเทศไทยของเรา ชื่อเล่นมักจะบ่งบอกลักษณะพิเศษของบุคคลนั้นนี่คือเหตุผลที่ทำให้เราเรียกคนนั้นว่าอ้วน เพราะเขาเป็นคนค่อนข้างสมบูรณ์ หรือคนนี้ว่าเตี้ย เพราะเขาสูงน้อยกว่าคนอื่น หรือว่าคนโน้นว่ายาว เพราะว่าเขาเป็นคนค่อนข้างสูง ในทำนองเดียวกัน เมื่อพระเยซูเจ้าทรงเรียกซีโมนว่าเปโตรหรือศิลา พระองค์กำลังบอกเป็นในๆว่าท่านเป็นคนที่มั่นคงและก็เข้มแข็ง เป็นบางสิ่งที่เหมาะสมสำหรับใช้เป็นฐานของสิ่งปลูกสร้างทั้งหลาย ก่อนหน้านี้พระเยซูเจ้าถ้าเราจำได้พระองค์ทรงพูดเป็นอุปมาว่าคนมีปัญญาสร้างบ้านไว้บนศิลา เมื่อฝนตกน้ำไหลเชี่ยว และก็มีลมพัดโหมใส่เข้าบ้านหลังนั้น บ้านจะไม่พัง เพราะมีฐานที่มั่นคง อันที่จริงนักบุญเปโตรก็ไม่ใช่คนที่มั่นคงเข้มแข็งมากเท่าใดนัก ดังที่พวกเราทราบกันดี ท่านเป็นคนอ่อนแอมาก มากจนกระทั่งปฏิเสธพระเยซูเจ้าถึงสามครั้ง อย่างไรก็ตาม พระเยซูเจ้าทรงเลือกท่าน ให้เป็นฐานที่มั่นคง และก็เข้มแข็งของพระศาสนาจักรของพระองค์ พระองค์ตรัสอย่างชัดเจนในพระวรสารวันนี้ว่า ท่านคือศิลา และบนศิลานี้ เราจะตั้งพระศาสนาจักรของเรา ดูเหมือนว่าพระเยซูเจ้าทรงมั่นใจ ในการเลือกของพระองค์ครั้งนี้มาก มากจนถึงกับให้คำมั่นสัญญาต่อไปอีกว่า ประตูนรก จะไม่มีวันชนะพระศาสนาจักรได้ พระเยซูเจ้าทรงมั่นใจว่า เมื่อกระแสน้ำเชี่ยวทะลักเข้ามา และลมพายุพัดโหมกระหน่ำเข้าใส่ พระศาสนาจักรของพระองค์ จะสามารถยืนหยัดตั้งมั่น และก็ไม่มีวันพังทลายลง เพราะพระศาสนาจักรตั้งมั่นอยู่บนเปโตร หรือบนศิลานั่นเอง แม้ว่า นักบุญเปโตรมีความอ่อนแอเหมือนกับมนุษย์ทั่วไป เหมือนกับเราทุกคนที่อยู่ที่นี่ พระเยซูเจ้าก็ทรงพิสูจน์ให้เห็นว่า พระองค์ทรงเป็นผู้ ที่มีปัญญา และก็แผนการของพระองค์ก็สามารถดำเนินต่อไปได้เรื่อยๆและก็อย่างดีเยี่ยมด้วย ถ้าเราศึกษาประวัติศาสตร์ของพระศาสนาจักร เราก็จะพบว่า เมื่อกระแสการเบียดเบียนข่มเหง โหมกระหน่ำลงมาบนพระศาสนาจักรในสมัยเริ่มแรกเนี่ย พระศาสนาจักรก็สามารถยืนหยัดอยู่ต่อไปได้ เมื่อพายุแห่งความไม่เข้าใจ และก็ความสับสน ในคำสั่งสอนเกิดขึ้นในพระศาสนาจักร พระศาสนาจักรก็ไม่พังทลายลงมา สิ่งที่ได้เกิดขึ้น และก็เป็นจริงในพระศาสนาจักรในสมัยเริ่มแรก ก็เป็นจริงในสมัยต่อๆมา จนถึงสมัยของพวกเราด้วย อำนาจการปกครอง ของนักบุญเปโตร ที่ส่งผ่านมายังพระสันตะปาปา องค์แล้วองค์เล่า สามารถดำเนินต่อไปได้เรื่อยๆในพระศาสนาจักรของเรา แม้ว่าต้อง ฝ่าฟันอุปสรรค มากมาย ทั้งภายใน และก็ภายนอก พระศาสนาจักรที่พระเยซูเจ้าทรงตั้งขึ้น สามารถรอดพ้น จากประตูนรกได้ทุกครั้ง ถ้าเราจะถามว่า ทำไม แผนการของพระเยซูเจ้า แผนการแห่งความรอดพ้นของมนุษย์ทุกคนเนี่ย ยังคงดำเนินต่อไปได้เรื่อยๆพ่อคิดว่าเหตุผลประการหนึ่งคือ พระศาสนาจักรเป็นของพระเยซูเจ้า เราจะตั้งพระศาสนาจักรของเรา พระองค์ประทับอยู่ในพระศาสนาจักรตลอดเวลา โดยเฉพาะอย่างยิ่งผ่านทางศีลมหาสนิท และก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งในตัวของพระสันตะปาปาของเรา พระองค์ยังคงทำงานผ่านทางตัวท่าน ไม่ว่าท่านเหล่านั้นจะมีลักษณะอย่างไร มาจากประเทศไหนก็ตาม นักบุญยอนที่ ยี่สิบสาม เป็นพระสันตะปาปา องค์ที่สองร้อยหกสิบสอง พระองค์ทรงดำรงตำแหน่งเป็นประมุขสูงสุดของพระศาสนาจักรคาทอลิกของเราเนี่ย ระหว่างปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม ในช่วงสามปีสุดท้ายของ รัชสมัยสมณสมัยของพระองค์ เป็นช่วงเวลาที่พระศาสนาจักรตกอยู่ในสถานการณ์ที่อาจจะบอกว่ายากลำบากมากๆบรรดาพระสงฆ์ นักบวชทั้งชายและหญิง อยู่ในช่วงวิกฤตของกระแสเรียบ ชีวิตครอบครัว ตกอยู่ในอันตราย ความเชื่อ เริ่มสั่นคลอน ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง พระองค์ทรงเรียกให้มีสังคายนาวาติกันครั้งที่สอง เพื่อเผชิญหน้าและก็แก้ไขปัญหาต่างๆเหล่านี้ กล่าวได้ว่าพระองค์ทรงเป็นพระสันตะปาปาองค์หนึ่ง ที่ทำงานหนัก แทบจะไม่มีเวลาเป็นของตนเอง ก็มีเรื่องก็มีเรื่องเล่าว่า คืนหนึ่งหลังจากที่พระองค์ทรงเหนื่อยล้า จากภารกิจที่หนักอึ้งเนี่ย มาแล้วทั้งวัน พระองค์ทรงเข้าไปในวัดน้อยเพื่ออธิษฐานภาวนา แต่เนื่องจากคืนนั้นพระองค์ทรงรู้สึก อ่อนเพลีย และก็เครียดกับงานมาก จนทำให้พระองค์ไม่มีสมาธิ ในการอธิษฐานภาวนา พระองค์ทรงพยายามที่จะรวบรวมสมาธิอยู่สักพักหนึ่งแต่ก็ไร้ผล พระองค์จึงทรงลุกขึ้น และก็พูดกับพระเยซูเจ้าในศีลมหาสนิทว่า ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า พระศาสนาจักรเป็นของพระองค์ ข้าพเจ้าจะไปนอนแล้ว คำพูดของ พระสันตะปาปา องค์นี้ถูกต้อง เพราะ พระเยซูเจ้าทรงเรียกพระศาสนาจักรว่า พระศาสนาจักรของเรา นั่นคือพระศาสนาจักรของพระองค์นั่นเอง ความจริงอีกประการหนึ่ง ที่เราจะต้องตระหนักคือ นักบุญเปโตร และก็บรรดาพระสันตะปาปาทั้งหลายเนี่ย ไม่ได้เป็นผู้สืบตำแหน่งต่อจากพระเยซูเจ้า แต่เป็นผู้แทนของพระองค์ พวกท่านปฏิบัติหน้าที่และก็ใช้อำนาจในพระนามของพระองค์ ในความหมายนี้ อำนาจของพระสันตะปาปา ก็คืออำนาจของพระเยซูเจ้านั่นเอง พูดอีกอย่างหนึ่งก็คือพระเยซูเจ้า ทรงเป็นศิลาที่แท้จริงของพระศาสนาจักร โดยทางพระจิตเจ้าพระองค์ทรงนำ และก็ทำให้พระศาสนาจักรเข้มแข็ง และก็สามารถเดินหน้าต่อไปได้ เพราะฉะนั้นเมื่อพระศาสนาจักรมีพระเยซูเจ้าเป็นเจ้าของ และก็คอยช่วยเหลือ เราจึงสามารถมั่นใจได้ว่า อำนาจชั่วร้าย ซึ่งมีประตูนรกเป็นสัญลักษณ์เนี่ย จะไม่มีวันเอาชนะพระศาสนาจักร ของพระองค์ได้เลย พี่น้องที่รัก คาทอลิกหลายคน รวมทั้ง พระสังฆราชพระสงฆ์นักบวชบางคนด้วย คิดว่า พระศาสนาจักรของเราเนี่ย กำลังจะ ล่มสลาย เพราะทนแรงต้าน จากกระแส และก็ค่านิยม ของโลก ค่านิยมของวัตถุนิยม ของโลกในปัจจุบันนี้ไม่ได้ คำสัญญาของพระเยซูเจ้า ที่ได้ทรงให้ไว้ ในพระวรสารวันนี้ ท่านคือศิลา และก็บนศิลานี้เราจะตั้ง พระศาสนาจักรของเรา และก็ประตูนรก จะไม่มีวันเอาชนะพระศาสนาจักรได้นะ ควรที่จะเป็นกำลังใจ และก็เป็นแรงบันดาลใจ ในงานในการทำงานของพวกเรา จำไว้เสมอว่า แผนการของพระเยซูเจ้า จะต้องดำเนินต่อไป จนกระทั่งพระองค์จะเสด็จกลับมาอีกครั้งหนึ่งในวาระสุดท้ายหรือว่าในวันสิ้นพิภพนั่นเอง ไม่ว่าเรา จะชอบพระสันตะปาปาองค์ปัจจุบันนี้หรือไม่ ไม่ว่าพระสันตะปาปาองค์ต่อไป จะเป็นใคร หรือมาจากประเทศไหนไม่ใช่เรื่องสำคัญ พระศาสนาจักรของพระเยซูเจ้า ยังคงตั้งมั่น อยู่บนพระสันตะปาปา ในฐานะศิลาที่มั่นคง และก็ประตูนรก จะไม่มีวันเอาชนะพระศาสนาจักรของเราได้อย่างเด็ดขาด ขอพระเจ้าอวยพรพวกเราทุกคน